รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดูเธอก็เหมือนทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่เห็นในสายตา ก็ฉันนั้นอาจจะรั้นเกินไป ดูเป็นคนหนูมั่นใจ ไม่เห็นจะต้องแคร์ จนวันนั้นที่ฉันได้เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป เธอคือคนที่ฉันแน่ใจคือคนที่ฉันมั่นใจ คือคนที่เฝ้ารอ เธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าว สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป
มันต้องมีคนแกล้งผมแน่ๆเลยครับ ผม
ออกออกไปเลย ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่ผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับ ไม่ได้ขโมยนะครับ
อ่ะแล้วมันมาอยู่อย่างนี้ได้ไงหลักฐานคากระเป๋าเนี่ยฮะ
เอ่อ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแล้วก็จะโทรเรียกตำรวจมาจับเลย
ออกไป
ไว้ใจไม่ได้จริง
ฉันไม่เข้าใจเลย นี่พวกแกทำพลาดอีกแล้วเหรอวะ
ผมขอโทษครับนาย
กูดีใจที่มึงได้ยินกู คราวเนี้ย ฉันว่าฉันต้องลงมือเองแล้ว
เออมามามานี่มานี่
เออเข้าในบ้านเลยเกรงใจครับ
ไม่เป็นไรไม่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 นี่เขาขายเห็ดก็เลยคิดว่าเอ้ยวันนี้คืนนี้เรามีปาร์ตี้ไง
อ่าเอางี้เหรอฮะผมผมขายปกติครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็สองพันครับ ผมกับเองก็ผมขายสองพันแล้วกันครับ
โอ้โหมีน้ำใจจริงเลยไม่ได้แตกต่างเลยเอาไปไปเอาไปไปครับ บาร์บีคิว หอมดี บาร์บีคิว
เคซันนี่บาร์บีคิวเห็ดย่าง
กำลังรออยู่เลย
ขอบใจนะติ๊ง
จ้า กินเลย
รอแล้วนะครับผม ครับครับ
บาร์บีคิว บาร์บีคิว บาร์บีคิว
ดีมาก ดีมาก ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ลูกพี่จะดูขุนแผนแล้วครับ
ขุนแผนอะไร เฮ้ย ช่วยหาอะไรมาปิดปากทีดิ
พี่ครับ แต่ผู้หญิงสองคนนี้ยังไม่ได้กินเห็ดเมาไปนะครับ
เฮ้ย สุภาพ ไม่ต้องกลัว เห็ดอันนี้เนี่ย อย่าว่าแต่กินเลยเว้ย แค่ได้กลิ่น มันก็สามารถออกฤทธิ์ได้อย่างรุนแรง แล้วเป็นผู้หญิงแบบนี้ด้วย ภูมิต้านทานน้อย ยังไงวันนี้เนี่ย ต้องถึงจุดจบของพวกมันอย่างแท้จริง
เฮ้ยขำ
ไปกันได้แล้วไปกันแล้ว ไปไหน
พอแล้วไอ้บ้า
สมบัติไง
เดี๋ยวผู้พาไปครับ
พอแล้วอย่าไปทำปล่อยเขาไว้อย่างนั้น พอพออย่าทำบูบูบูไหนนะสมบัติอะเราจะไปตามมันที่ไหน
เออ เฮ้ย
เออ
ตามไปดิ
เดี๋ยวมานะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเขตทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ โอ๊ย เขตเป็นไรเนี่ยผีลิงเข้าสิงเหรอเขต เขต เขต
เอ้า ริงกับแพท มีอะไรเหรอ
นี่ นี่พวกเขาไม่รู้สึกแปลกๆอะไรกันบ้างเลยเหรอ
จริงก็รู้สึกหน่วงๆนิดหน่อยนะ มันก็
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พวกเธอกินเห็ดนี้ไปเยอะกันแค่ไหนเนี่ย
ดูจากท่าแล้วคงกินไปเยอะน่าดูเลยเนี่ยโอ้โห
เอ้าก็มันอร่อยนี่ครับเออก็มันอยากอยากกินก็อยาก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 
โอ้ยไอ้นักสืบบ้าเอ้ยโดนวางยาแล้วยังไม่รู้ตัวอีก
อย่าอย่าอย่าไหนไหนใครเล่นอย่าเดี๋ยวมาจับมันจับจับจับเข้าคุกได้หมดเลย
ตั้งสติหน่อยสินี่เธอกำลังเมาเห็ดพิษกันอยู่นะ
เฮ้ย แกรู้สึกเมาๆป่าวะ
มันก็ มึนๆหน่อยว่ะ แต่ฉันรู้สึกว่ามัน สนุกมากกว่า
ติงว่านะมันต้องเป็น ของพวกเด็กดอยที่มาหลอกขายเราแน่เลยอะไอเห็ดพวกเนี้ย มันต้องเป็นเห็ดเมาแน่ๆเขตเขตนี่เธอเธอพอจะจับพิรุธใครได้บ้างไหมเนี่ย
ไม่หอย
ไม่ได้เรื่องแล้วแหละ
ติงเป็นห่วงแม่แพท
ใจเย็นก่อนนะบางทีพวกเขาอาจจะเมาแล้วก็เข้าไปนอนในบ้านเราก็ได้เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าไหม
ไม่เจอ แม่บอกแบ นี่เล่นเป็นอบังเลยขายถั่ว
ไปดูหน่อย
เอาลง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 
ไม่เห็นเจออะไรเลยอะ แล้วดูสิ มดตายเพิ่มอะ
ตายเพิ่มเหรอ เออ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 แม่
ไม่เจอ ไม่จะเจอที่ไหน สมบัติจะอยู่ตรงไหนอะ
แม่
เจอแต่เก้าอี้ครับ โอ้น้องมดเดี๋ยวจะไปทำศพให้นะ พ่อ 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 พ่อตายแล้ว ยังไม่ได้บอกรักพ่อเลย รักพ่อรักพ่อมากเลยอะ รักพ่อมากรักคนเดียวด้วย ทำไมพ่อทำอย่างนี้อะพ่อ พ่อตื่นขึ้นมาดิ มาบอกลาก่อนตายก็ได้ รักพ่อ ไม่มีอะไรมากเราบอกรักพ่อ รักพ่อ
อะไรกันเนี่ย
ติ๊ง มาดูเลยนี่ดิ
ฮะ
เหมือนมีคนกำลังแอบดูพวกเราอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันแม่นี่แพทแม่กับพวกคุณอาติ๊งจะไปช่วยแม่เดี๋ยวนี้เลย
เออเออไป
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติ๊งเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยเป็นไรไม่รู้ว่าอยู่ดีๆติ๊งก็ปวดหัวมากเลยอ่ะมึนๆอ่ะ
แพทก็ปวดหัวเหมือนกันนะ อาการคล้ายๆพวกสุดเขตเลยอ่ะ
หรือว่าเราจะ
ใช่ไหม
เอ้ย
น้าชัย
สงสัยจะต้องมาตายในรังเสือซะแล้วล่ะน้อง สงสัยจะต้องมาตายในรังเสือซะแล้วล่ะน้อง อย่าคิดเยอะพี่ร้อนเฉยๆ ดีมาก ทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด เดี๋ยวถ้าเห็ดหมดฤทธิ์แล้วพวกมันตื่นขึ้นมาเนี่ยพวกเราจะซวยกัน ส่วนสองคนที่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันเป็นสุภาพบุรุษพอไม่ต้องห่วง ร้อน
โอ้ เออ เออ เฮ้ยไอ้เจแปน มึงโทรบอกลูกพี่ดิว่าเราจับตัวสามคนนั้นมาได้แล้ว
ฮะ
โทรบอกลูกพี่สิว่าเราจับตัวสามคนนั้นมาได้แล้ว
ฮะ ขอ
มึงหามึงหาเจอเนี่ยฮะ
ขออีกที
กูบอกว่าให้โทรหาลูกพี่ว่าเราจับตัวสามคนนั้นมาได้แล้ว
โทรบอกเจ้าที่ว่าไฟดับมาสามวันแล้ว
เออเดี๋ยวกูโทรหาลูกพี่กูเอง เอา แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้เอามา ดีนะที่ฉันเป็นคนเตรียมพร้อมฉันเตรียมพร้อมไปทุกสถานการณ์นะไม่ต้องห่วง
สุดยอดเลยสุภาพ
สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ <laughs> ฮัลโหล แต่สัญญาณไม่ค่อยดีเลยว่ะเอ็ง ดึงสัญญาณมาหน่อยดิ
ฮะ
ดึงสัญญาณมาหน่อยดึงไปไกลๆหน่อย
ดึงสัญญาณ
เออดึงไปไกลหน่อย
พูดดังๆเลยไม่ค่อยได้ยิน
ฮัลโหล เอาเอาขึ้นขึ้นนี่ขึ้นขึ้นนี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายฮะ
ซ้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเอาตรงมาเลยเออเอาดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลยเออพอแล้ว
นี่นี่แกแกล้งฉันใช่ไหมสุภาพ
ฉันล้อเล่นนะ
โอ้โหเอาดีๆสิเร็วหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย
จริงๆฉันมีระบบของฉันอยู่แล้ว
ยังไง
นี่ ติดตรงไหนตรงนั้นก็โทรได้
จริงปะเนี่ย
จะโกหกทำไม คอยดู นี่ นกพิราบสื่อสาร
เอ็งหิวลาบเหรอวะ
ฉันบอกว่านกพิราบสื่อสาร
อ๋อนก
เออ
อันนี้อันนี้ใคร
อันนี้เจ้านาย
อ๋อเจ้านาย
ใช่
อันนี้
อันนี้เจ้าพวกเรา เออ
ใช้ยังไง
ใช้เดี๋ยวดู ฮัลหกสิบ
นี่คืออะไร
ห้าหรอ
เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับเจ้านาย ตอนนี้ผมเก็บพวกมันมาได้แล้วสามคนครับผม
<laughs> ดีมาก
ฮะ
ฟังฉันนี่ก็ได้มาสองไม่ต้องไปเดินหาเสียเวลาเดินมาสลบที่ห้องเองเลย
อ๋อ
แล้วมงกุฎล่ะ
อ๋อ เออคือมงกุฎไม่ได้อยู่กับมันตั้งแต่แรกแล้วครับนาย แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเก็บอยู่พอดีครับผม
รีบหาให้เจอ
ครับ
แล้วแกรู้หรือยังว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันฟื้นแล้ว ฉันบอกตรงๆว่า เห็ดเนี่ย ทำอะไรมันไม่ได้ แล้วไปเก็บไอ้อ้วนต่อด้วยอย่าให้มันมีชีวิตกลับมาได้
ครับครับเจ้านายเดี๋ยวผมจะรีบไปเก็บมันทันทีเลยครับ
ครับแล้วแกกลับมาเคลียร์มุกหกสิบกับฉันด้วย
<laughs> ได้ครับนาย
ดีมาก
ขอบคุณครับผม
ไม่ได้ยินเลยมีสัญญาณจริงปะเนี่ย
เจ้าโห
พูดกับใครอ่ะ
พูดกับเจ้านายไง
เมื่อกี้เหรอ
เออนี่ไง เพราะว่าฉันมีโทรศัพท์ระบบ เอ ที วี เว้ย
อะไรนะ
เอ ที วี
แปลว่า
ก็ เอ ที วี N N Tiger Venom เออมึงก็อย่าถามสิบ้า
อันนี้ของหน่วยเราใช่ไหม
ของหน่วยเราเลย
สุดยอดมากเลย
แน่นอน
อืมแต่ไม่ค่อยได้ยินนะต้องไปซื้อใหม่นะเนี่ยอืมไม่ค่อยได้ยินเลย
ไปเราไปจัดการกันดีกว่าเจแปน
ฮะ
เราเราไปจัดการกันดีกว่า
อ๋อนึกว่าจะไปเที่ยวเมืองกาญ
โอ้จะไปทำบ้าจะไปล่องแพไง
ไม่รู้อ่ะ
เออไปโอ้
โอ๊ย ปวดหัวตึ๊บเลยอ่ะ
อืม แล้วทำไมพวกเราถูกจับอยู่อย่างนี้อ่ะ
ก็พวกมันซุ่มอยู่นะสิ
แต่ติงไม่รู้สึกตัวเลยนะว่าพวกมันทำร้ายเราอ่ะ
บางทีมันอาจจะเล่นงานเราตั้งแต่ตอนที่ย่างเห็ดก็ได้นะ
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้กินเห็ดเข้าไปเลยนะแพท
ก็ดมไง มันก็เลยออกฤทธิ์ช้าหน่อย
อืม เออแต่ติงจำได้อะตอนที่เราจะสลบไปอะติงเห็นน้าชายเข้ามาในห้องนี้ด้วยนะแพท
นั่นไง เป็นพวกเดียวกับพวกมันแน่ๆเลยอะ เห็นไหมแพทบอกแล้วว่าให้เอาเขตกับซันมาด้วยไม่เชื่อ
เอาเราทำไมมาโทษกันอย่างนี้เล่า
แล้วดูนี่ดิแล้วมันปลอดภัยไหมล่ะ
ก็ติ๊งเป็นห่วงแม่นี่นะแม่ติ๊งหายไปทั้งคน
แล้วตอนนี้มันทำอะไรได้ไหมล่ะเนี่ย
ไม่น่ะ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อตาย พ่อ ฝันไม่ค่อยดีเลยนะเมื่อกี้เนี้ยนะ
เออฝันฝันว่าไม่ค่อยดีตื่นมายิ่งไม่ดีกว่านะแม่นะเออ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
แม่แม่แม่ใครเอาอะไรมามัดเราอะ
นั่นแหละนอนเหมือนกันทั้งสามเหมือนบ้านเราถูกยกเขารู้ไหม
ยก
ยกเขาอะไรกันเนี่ยพ่อ
ทีแรกผมบอกตรงนะครับว่าผมจะใช้วิธีแบบปกติ แต่ในเมื่อพวกคุณยึกยัก คิดเล่นแง่กับผมแบบนี้ ถ้าไม้อ่อนเล่นไม่ได้ ผมคงจะเล่น ไม้แข็งกันแล้ว
นี่ครับลูกพี่
ระเบิดระเบิด ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ครับ